สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาปลูกกล้วยไม้ฟาแลนสวยๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวย มาดูกันเลยค่ะ ฟาแลนเนี่ยเป็นดอกไม้ที่สวยแล้วก็จะมีร้านที่เขา เอามาขายนะคะ แถวแถวบ้านครูแดงเนี่ยตรงสนามบินสุโขทัย ชื่อร้านว่านิยมนะคะ เขาจะมีฟาแลนหลายสีสันสวยงาม ก็ชอบเป็นที่ ชื่นชอบของลูกค้า ต้นหนึ่งเนี่ยราคาแพงแต่ว่าเป็นพืชที่ เลี้ยงง่ายนะคะ เขาจะเลี้ยง เขาจะอยู่แบบนี้ไม่ต้องการแสง อยู่ในห้องกระจก แล้วก็ไม่ต้องมี ภาชนะปลูกให้เขาเลยก็ได้ หรือไม่ต้องมีพวกขุยมะพร้าวหรืออะไรเลย เขาจะเป็นประเภท รากหาอาหารเองนะคะ ในบริเวณที่เขาอยู่ โดยเป็นรากอากาศ นี่ไหมคะ สวย มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ใครสนใจก็ไปลองดูกัน ครูแดงซื้อมาแล้วก็ได้ศึกษาวิธีการปลูก มาดูกันค่ะ ครูแดงจะซื้อกระถางมาให้สวยๆ ไว้สำหรับ เราตั้งโชว์ได้เลยเหมือนแจกันลูกหนึ่ง แต่ว่าแจกันลูกนี้ดอกไม้บานหลายเดือนนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็ ตัดในส่วนของกระถางพลาสติกที่เขาหุ้มมา เขาจะยืดๆนะคะ บางคนไปปลูกทั้งอย่างนี้เลยก็สงสารเขา รากเขาจะขดอยู่ในนั้น เนี่ยครูแดงก็เอาออกมา พลาสติกออกแล้วขยาย ใช้ถ่านเป็นตัววัสดุ ค้ำนะคะ ให้เขาอยู่ ถ่านจะมีความพิเศษคือจะฆ่าเชื้อรา จะทำให้เชื้อโรคไม่เข้าบริเวณรากเขานะคะ ก็ ใส่ถ่านไปให้เต็ม นะในช่วง แรกนี้ใช้ถ่าน ระยะหลังเนี่ยครูแดงก็ไปซื้อหินภูเขาไฟนะคะ เขาจะชุ่มน้ำเอามาเติม เขาจะทำให้เขามีความชื้นมากขึ้น ต้นนี้ที่ครูแดงซื้อมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่มีกลิ่นหอม พอไปอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย เขาจะโชยกลิ่นหอม และมีหลายช่อ พอเราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ลงไปแช่น้ำเปล่านะคะ 10 นาที เพื่อให้ถ่านเนี่ยชุ่มน้ำแล้วก็ตัวรากของเขาเนี่ยจะได้รับน้ำไว้เต็มที่ ทำเพียงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ อาทิตย์หนึ่งทำน้ำเปล่า น้ำธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งจะใส่ปุ๋ยแช่น้ำปุ๋ย เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูแดงจะทำให้ดู พอเราแช่10 นาทีแล้วเราก็ออก ไม่ให้น้ำขังเลยนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ จะวางไว้ในห้องกระจกไม่ให้ถูกแสงเลย แต่มีแสงสว่างให้เขาปรุงอาหารนะคะ แล้วก็บริเวณที่ลมไม่พัดแรงแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ได้นาน ของครูแดงมี2ต้นนะคะ ก็ทดลองเลี้ยงแล้วได้ผลนะคะ ก็วันนี้ก็มาบอกดู ว่าใครอยาก จะได้ของสวยๆดอกไม้สวยๆก็ลองทำตามดูนะคะ นี่อาทิตย์ที่2ครูแดงก็ได้มาอีกต้นหนึ่ง วันนี้เราจะมา ทำการแช่ปุ๋ยกัน เราไปซื้อปุ๋ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ครูแดงซื้อยี่ห้อนี้มาให้อ่านสัดส่วนให้ดี ปุ๋ยที่เขามีรูป กล้วยไม้อะ เราก็อ่านสัดส่วนให้ดีแล้วก็บวกลบคูณหารให้เรียบร้อยเพราะว่าแต่ละ ขวดเนี่ยมันจะมีสัดส่วนไม่เท่ากัน ในสัดส่วนอันนี้ของครูแดงใช้9นะคะ ใช้9 ml อย่าไปใช้เกิน ถ้าใช้เกินแล้วมันเพราะว่าเขาได้ทดลองมาแล้วว่า สัดส่วนเท่านี้จะมีผลต่อพืชดี นี่ก็ลองซื้อแล้วก็ลอง ทำดูว่าตวงให้ ถูกต้องนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำใส่กระมังก็ต้องตวง พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเราก็จะไปรดต้นไม้อื่นๆได้เลยนะคะ ไม่เก็บเข้าไว้ เสร็จแล้วเราก็เอา ฟาแลนของเราเนี่ย เอาไปแช่ไว้ 10 นาทีนะคะ ต้องแช่ให้ท่วม ปรากฏว่ากระมังนี้ ใหญ่ทีแรกจะลงไป2กระถาง เขาก็ไม่ท่วม เราจะไม่ทำเพิ่มนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นกระถางเล็ก ค่อยๆ เอาเขาลงไป ถ้าไม่เต็มก็ต้องเติมนะคะ ค่อยๆเติมข้างๆ ทำให้เขาเบาที่สุด แช่แบบนี้ไว้ 10 นาที แล้วค่อยๆเอาเขาขึ้นมา ต้องเทน้ำที่ฐานให้หมดเลยนะคะ ที่ถาดรองไม่ให้น้ำแช่ ฟาแลนเขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ห้ามรดน้ำทุกวัน อาทิตย์หนึ่ง ทำครั้งหนึ่ง คุ้มค่านะคะ ถ้าคนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรืออะไรเนี่ย ก็ซื้อฟาแลนมา ลองปลูกกันนะคะ อีกกระถางหนึ่งก็แช่กระถางเดียวกันนั่นแหละค่ะ แช่ไป10 นาทีเสร็จแล้ว สวยมากมายเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติดตามครูแดงจะมีคลิปดีๆอีกมากมาย ในครัวติดโบ by ครูแดงนะคะ สวัสดีค่ะ